ใครได้มีโอกาสได้หล่อ เอาทองคำมาร่วมหล่อ หรือ ได้ร่วมหล่อทองคำรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีกับคุณยายอาจารย์บ้างจ๊ะ เอาของหลวงปู่ก่อนใครจ๊ะ สา เอามาทันเหมือนกันเหรอ องค์ที่อยู่ในมหาวิหารเนี่ย องค์แรกเนี่ย ใครบ้างจ๊ะใครบ้างจ๊ะ สา รูปหล่อทองคำคุณยายอาจารย์ล่ะ สา อ้าว ทำไมไม่มาตอนนั้นแหละ เอาให้ไปรวยเนอะ โอ้ เอ๊ กำลังมีความคิดคำนึงอย่างนี้นะ เพื่อให้ผู้ที่มาไม่ทันเนี่ย ได้ลารูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่ เอาอีกสักองค์ หล่อสักตันนึงนะ นี่กำลังมีความคิดอย่างนี้นะ แล้วเอาองค์แรกเนื่องจากสมเด็จพระอุปัชฌาย์ท่านเป็นประธาน ทางการเททองหล่อนะ และอาจจะเอาองค์นั้นไปถวาย ไว้ในมหาเจดีย์ของท่านเลย
โอ้สา
แล้วเราหล่ออีกองค์หนึ่ง มาประดิษฐานแทนที่
โอ้
อันน่าคิดนะ อาจารย์นี้เป็นความอยู่ในระดับความคิดคำหนึ่ง เพื่อให้โอกาสผู้ที่จะมาภายหลังเนี่ย ได้รับบุญกับหลวงปู่ เราจะได้มีภูเขาทองเกิดขึ้น หลังบ้านเหมือนท่านชฎิลเศรษฐี
สา
อย่างนี้ไง นี่นะจ๊ะ เนี่ยใครได้มีโอกาสได้อยู่ร่วมยกกับมหาปูชนียาจารย์ทั้งสามท่านเนี่ยนะถือว่ามีบุญมาก สองท่าน ก็ถือว่ามีบุญมาก ครูวิทยาได้แท่นท่านเดียว ได้แค่คุณยายอาจารย์ของเราเนี่ย อีกสองท่านไม่ทัน ท่าน มาทันตรงนี้เพราะฉะนั้นใครอยู่ครบทั้งสามเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยมีบุญจริงๆ ท่านอยู่ท่านเดียวเมื่อ